พลังด้านมืดของคนลายมือกากบาท ฟังดูแล้วบางคนก็รู้อยู่แล้วนะ ว่าตัวเองมีพลังด้านมืด คลิปนี้เรามาถอดรหัสเซนส์ของคนลายมือกากบาท X บนฝ่ามือ พลังด้านมืดนั้นมีจริง ข้อแรกเลย อย่าคิดด่าใคร ท่านเชื่อหรือไม่ครับ ว่าพลังด้านมืดของคนลายมือกากบาทนั้นมีจริงๆ มันเกี่ยวกับพลังเร้นลับนะ คนลายมือกากบาทเป็นในลักษณะไหนบ้าง ก็บ่งบอกถึงอาชีพออกมาเลยนะครับผม ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับผม เกี่ยวกับอาชีพอะไรมั่งนะครับ ปอเต็กตึงนะครับ เก็บศพ เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับแบบ เกี่ยวกับความเป็นความตายนะครับ หรือว่าไม่เกี่ยวกับความเป็นความตาย ความเป็นความตายก็ได้นะ แต่ว่ามันมีลักษณะดวงชะตาที่เกี่ยวกับความเป็นความตาย มันเฉียดตลอด เดี๋ยวเฉียดนู่น เดี๋ยวเฉียดนี่ เดี๋ยวตอนเด็กก็เกือบตาย มีปัญหาเกี่ยวกับความเฉียดตลอดเลยอะ พลังด้านมืด ตรงนี้แหละนะครับผม เพราะนั้นมันเฉียดมันก็จะรอดนะครับ มันรอดมาตลอด มันแบบไม่ตายทันทีนะ บอกไว้ก่อนนะ นะครับ เขาเรียกว่าเฉียดนะครับ แต่ว่ามันบางคนเขาขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับ บางคนเนี่ยนะครับ ก็โดนรถนะครับ อุบัติเหตุ แต่ว่ากว่าจะรอดมาได้นะครับ นี่คือพลังด้านมืดนะครับ ที่ว่าที่คุณต้องรับ หรือว่ายังไงประมาณนี้นะครับ เฉียดนะครับ แล้วแต่คนนะ บอกไว้ก่อน แล้วแต่คนนะนะครับ แล้วแต่คนขึ้นอยู่ของแต่ละคน แต่ว่าส่วนมากจะเฉียดนะครับ โดยรวมแล้วในตำรากล่าวไว้เลยว่าลายมือกากบาทเนี่ยถอดพลังเซนส์เนี่ยจะเฉียดมาตลอด พอเฉียดปุ๊บ ยิ่งเฉียดยิ่งพลังแรง ท่านเชื่อไหมครับ ยิ่งเฉียดยิ่งพลังแรง แต่ว่าจิตตกไม่ได้นะ บอกแล้วไงทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวท่านเองนะครับ ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของท่านอย่างเดียวนะครับ ยิ่งเฉียดยิ่งพลังด้านมืด เพราะฉะนั้นเรามาพูดถึงพลังด้านมืดสำหรับคนที่แบบเฉียดแล้วไม่เกิดอะไรรุนแรงเลยนะครับ ไม่เกิดอะไรเลย รอดพ้นมาตลอด แล้วเฉียดเนี่ยนะครับ พลังด้านมืดของเขาน่ากลัวมาก น่ากลัวในที่นี้น่ากลัวยังไง พลังด้านมืดท่านต้องคอยดูสังเกตได้ดีนะนะครับ จะมีเรื่องกับคนลายมือกากบาทอย่าคิด อย่าคิดครับ เชื่อไหมว่าเขาไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น เขาไม่ต้องทำอะไรด้านนั้นนะครับ แต่ว่ามันมีพลังด้านมืดปกปักคุ้มครองท่านอยู่ เขาไม่ต้องพูด มีผีคอยคุ้มครองเขา มีเรื่องราวเร้นลับคอยคุ้มครองเขา มีเทพคอยคุ้มครองเขา พลังด้านมืดของเขาค่อนข้างที่จะรุนแรง เพราะฉะนั้นมันไม่คุ้มเสีย ต่อเมื่อที่ท่านจะไปทะเลาะกับคนลายมือกากบาทที่มีพลังด้านมืด ก็คืออย่างเช่นเขาด่าเนี่ยนะ ด่าเรามานะครับ ด่าแล้วชีวิตพังหมดเลย คนแบบนี้นะด่าใครไม่ได้เลยมันแรงมาก ลองสังเกตดูนะ นะครับอย่างเช่นท่านไปทะเลาะกับสับเลอสัปเหร่ออย่างเงี้ย เขาไม่ได้ทำอะไรคุณหรอกนะครับเขาไม่ได้ทำอะไรคุณหรอก คุณก็เข้าใจผิดว่าโอ้เขาเล่นเล่นเล่นของเล่นมนต์ดำอะไรหรือเปล่านะครับเราไปทำอะไรปุ๊บไปด่าเขาปุ๊บเป็นเรื่องไม่เขาไม่ได้ทำ นะครับแต่ว่าพลังของเขาด้านมืดมันออกมาเอง นะครับท่านเคยได้ยินไหมทุกภพทุกชาติติดตามไปทุกภพทุกชาติพลังด้านนี้ มันติดตามเขาไปนะครับหรือว่ามันมีอะไรซ่อนเร้นมันติดตามเขาอยู่อย่างเช่นเขาทำบุญนะครับช่วยเหลือคนตายมาเยอะอย่างเงี้ย ช่วยเหลือมาเยอะนะครับทำบุญลงศพเยอะ คนรับบุญเป็นไงครับเขาไม่ยอม นะครับใครมาทำคนที่มีพระคุณกับเขาอ่ะ เขาไม่ยอมเด็ดขาด นะครับนี่คือพลังด้านมืดของคนลายมือกากบาท ที่ไม่รู้อะไรเลยไม่รู้ภาษีภาษาอะไรเลยแต่ว่าตั้งใจช่วยเหลือสังคมไงครับผม ช่วยเหลือคอย คอยช่วยเหลือคอยช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนมา นี่แหละครับคือพลังด้านมืด แต่เรามาถอดถอดรหัสกับคนที่มีเซนส์กันบ้างไหม คนที่มีเซนส์พลังด้านมืดตรงนี้ น่ากลัวยิ่งกว่า นะครับน่ากลัวยิ่งกว่าคนที่ไม่มีเซนส์ อันนั้นเขาก็ประมาณว่ามีคนคอยปกปักคุ้มครองเขา แต่ว่าถ้าคนรู้ล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น หมอซันขอเล่าเป็นเรื่องนิทานสนุกๆนะครับอย่าไปซีเรียส คือว่ารับฟังแบบสนุกๆเป็นเรื่องนิทานและการคิดอย่างนี้ นะครับ ถ้าบุคคลคนนี้ เป็นคนที่มีพลังด้านมืด แน่นอนครับ วิชาอาคมต่างๆเขามีเยอะแยะ เขาจะเป็นคนใฝ่รู้ทางด้านเรื่องมืด เรื่องราวลึกลับต่างๆแน่นอน น่ากลัวไหมครับ น่ากลัวนะนะครับ ไม่คุ้มเสียนะ แต่ว่าไอ้คนพลังด้านมืดเนี่ยจะมีเซนส์แรงแค่ไหนมีศีลครบถ้วนบริบูรณ์หรือเปล่า นะครับ แน่นอนถ้ามีศีลไม่ครบถ้วนบริบูรณ์เขาก็จะ ผิดศีล ผิดศีลก็มีอะไรครับ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นะครับ ข้อนี้นะครับเขาเรียกว่า ปาฏิบาต ใครเจอกับพลังด้านมืดนี้รับรองนะครับจะต้องเป็นอะไรครับเจ็บป่วยเป็นนู่นเป็นนี่หาสาเหตุไม่ได้ นะครับวิธีทำอะไรได้อย่างเดียวก็คือเข้าวัด บวชอย่างเดียว บวชนะครับ พลังด้านมืดตรงนี้น่ากลัวเพราะฉะนั้นอย่าลองดีกับคนพลังด้านมืดนะครับเราไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นอย่างไรนะครับเขามีความรู้สึกอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเราก็คิดดีทำดีไว้ตลอดนะครับผม นะครับอย่าไปมีเรื่องกับใครเด็ดขาดนะครับไม่คุ้มได้ไม่คุ้มเสีย พลังด้านมืดนั้นมีเดวิลอยู่ในตัว มีปีศาจซ่อนอยู่ในตัว บางทีอาจจะกระซิบ อาจจะกระซาบ กระซิบว่าอะไรครับ เอามันเลยเอามันเลย ผลักมันเลย จัดการมันเลย หรือว่าบอกตัวเองกระโดดลงไปเลยเฮ้ย มันมีจริงด้วยเหรอเนี่ย นะครับมีจริงนะครับผมบอกไว้เลยว่ามีจริงเพราะฉะนั้นพยายามดึงพลังบวกของตัวเองออกมานะครับแล้วอย่าไปคิดทำร้ายใครนะครับบางทีมันทำร้ายเขานะทำร้ายเขาเดี๋ยวมันจะเข้าตัวเอง นะครับเข้าใจอะว่าท่านมีพลังนะครับผมมีพลังด้านมืดคนเราต้องมีอยู่แล้วนะครับยิ่งเป็นคนที่มีเซนส์มี มีลายมือกากบาทบนฝ่ามือ นะครับ คนประเภทพวกนี้ถ้ามีครูบาอาจารย์ นะครับทางด้านดีนะก็จะดีมากๆแต่ถ้า ไม่ใช่ครูบาอาจารย์นะครับจะเป็นอะไรครับพวกอ่าก็จะเป็นพวกชาวเหนือเนาะนะครับชาวเหนือตอนบน นะครับก็จะมีนะครับเขาเรียกว่า ผีปู่ย่านะครับก็จะมีนะครับเชียงใหม่เชียงราย นะครับอุดรคนเชื้อสายมอญเชื้อสายตั้งแต่ไทยโบราณนะครับผม จะมีครูบาอาจารย์หรือว่าบรรพบุรุษ สอนเอาไว้ เรื่องนี้ยังมีอีกเยอะ นะครับ ที่เขาไม่พูด เพราะฉะนั้น พลังเซนส์ตรงนี้ควรที่จะเก็บเอาไว้ให้ดีนะครับเราจะต้องเป็นคนดีปฏิบัติศีล มีศีลมีธรรม สวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐาน ทำให้จิตใจเราดีงาม วิชาพวกนี้เขาไว้เป็นวิชาที่คอยปกปักคุ้มครองป้องกันตัว เมื่อศัตรูมาปะทะหน้ากันแล้ว มีภัยมาถึงตัวแล้ว จึงดึงมาใช้ได้ครับ เก็บเอาไว้ภายในใจพลังลึกลับ เก็บไว้ในตัวคุณ เป็นดีที่สุด อย่าให้มาครอบงำจิตใจของท่านได้เพราะท่านเป็นคนที่มีจิตใจดีงามคนลายมือกากบาทเป็นคนมีเซนส์แรง และมีเสน่ห์ดึงดูดออกมาเป็นอย่างมาก แต่ว่าเรามาพูดถึงพลังด้านมืดกันนะครับ เพราะฉะนั้น ให้ระวังภายในจิตใจของท่านให้ดีนะครับ สิ่งที่ท่านเรียนรู้มาหรือว่ามีสืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ก็ให้ระแวดระวังใช้ให้ถูกต้องก็จะดีพลังเหล่านี้อาจจะมาจากลมกลิ่นเสียงดินน้ำลมไฟ ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน จะมีการสอนมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ของชาวไทยตั้งแต่โบราณ หรือว่าชาวมอญ ตั้งแต่แต่ละภาคจะไม่เหมือนกันนะครับผมจะมีคำสั่งสอนจากพ่อแม่บิดามารดามาไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ตั้งจิตให้มั่น ทำสิ่งดีงาม เรียนรู้ คำสั่งสอนของพระพุทธองค์เป็นดีที่สุดนะครับโอเคครับขอให้ท่านแช่มชื่นนะครับเป็นคนดีถือว่าใช้ได้ นะครับผม รู้ไว้ก็ดีครับผมไม่เสียหายอะไรนะครับผมโอเคครับสิ่งดีๆจะบังเกิดแก่ตัวท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ